ดเด้อนำอีปาน
สิงอีหยังวะแปลติล่ะ
อืมสี่หาเก้าหา
อืมสี่หาค่ะเลขไพ่ออกยังเหมือน
จี้จี้แปด บ่
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี FC สุขุสุขคน
ดีค่ะ
เอ้า ยังว่าทันได้เฟ้นกล่องไว้
เอา แน่
เอาไหมเอาไหม
สวัสดีแล้ว
โหล
ทักทายสวัสดีสวัสดี
ได้ทาง
FC เด้อมื้อนี้พี่น้องมีแขกมาบ้าน อันนี้ก็แม่นพี่กิ๊กพี่น้องเอ
สวัสดี้ค่ะ
ยสบายดี อ่า
บ่หู บ่หูมุมกล่องปานใด
พี่กิ๊กมากับพี่ตามพี่น้อง มาเด่น
มาเรียน
อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวลาวสุดก่อนมีแต่พี่ตามมาเนาะพี่น้องเนาะ
ยังสู้กดอยู่ได้
สุดนี้ พิเศษแน่ พี่กิ๊กตาม
อยากมา
ตาม ตามพี่กาว <laughs> เออพี่กาววะ ตามพี่ตามมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่านพี่ตามอันนั้น
ตามมาตั้งแต่เมื่อมานั่งเลย
ไปขว้างอันนั้นสาวสาวลาวเนาะ
อืม
ก็เลยตามกฎมา
ว่าท่าน ว่าว่าท่านได้เห็นคลิปอันไปเที่ยวอันพับกันอยู่เด้
ว้า
สิได้พาไปตุ๊ดแล้วดิ
แม่นวะ
สิได้เต้นอีกแล้ว บ่บ่ได้ฮู้เด้ว่าพากันไป
แม่นวะเออพี่ตาม
บิดหูแล้วบิดหู
ตามมาบอก
นี่แหละ
มาฮู้ย้อนบ่น้อยบ่น้อยแด
เดินมาหน่อยดิ
ว่า
เออ
นี่บ่หน่อยจะได้เจ้าแล้วหูหยอดเจ้า
เออ
เดียว
แม่นบ่
เออ แม่น
อีตามันอุตส่าห์บอกปากอุตส่าห์เงียบไว้
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เออฮู้แต่ว่ามาอันมานอนโรงแรมซื่อๆเด้
หลังจากกลับมาแต่ปากเซเนอนนอนโรงแรมที่พี่จ๋าเพิ่นเช่าให้อะนะเพิ่นเช่าเพิ่นจองไว้นั่นแหละกะสามมื้อพี่น้อง
นี่โอ้สิไปเอาน้ำหนาเบาไปขอเอาหนาเบาเอาใหายแน่
ไปอยู่หุ่น หงุดหงิดนะมันสัญญาณบ่แห้งพี่น้องเอ้ยลงคลิปบ่ได้มื้อนั้นโอ้ย
หนาเบาเอาลูกชิ้นให้มันแน่
อัพเบิดมื้อก็บ่ละบ่แล้ว ไปอยู่โรงเรียโรงแรมนะ
ทันเด้โรงแรมสัตว์ที่งานกะ
ว้าไหนเจ้า
สัญญาณบ่ดีแฮง
โมแห้งพอดีได้ขนาดว่าสูงสูงไว้
นั่นแหละ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
สูง
โอ้ยข่อยหาดิหนู
พี่น้องบรรยากาศ
ข่อยบ่เห็น
เต็มไปด้วยความอบอุ่นพี่น้องเอ้ย
มามาเสื่องไว้แล้วล่ะ
อันมีแขกหลาย
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอบเอา
ๆท่านมา อันนี้ก็
สบายดีเด้อพี่น้องครับซีบันพี่
พีซีเนาะ
พี่ซี
มาจากไสครับนี่
มาจากอ่าอุบลศรีเกตครับผม
โอ
ของพี่ของพี่
้
ของพี่เจ้าวะ
ของพี่
เอาขอนแก่นที่จังหวัดมันจะคือ
ของพี่
อุมาจากอุบลอาณาขอนแก่นพี่น้องครับ
อ่าโมเมนต์นี่กันโมเมนต์นี่
ว่า
สวรรค์ปากเซ่
มาจากอ่าอันปากเซ่นี่แหละครับ
อ่านคำสีพี่น้อง
<laughs> พอแล้วตอนนี้นะ
เฮ้ยเขามีน้ำลิ้นเขามีน้ำลิ้นเว้ย
อย่างนี้มาอีกท่านต่อไปครับ
อันแม่นบ่ได้มาใส่ลงทางบ่แม่นลงทางมาใส่
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
มาอีกแล้วพี่น้อง ตามอุบลคนซีเกตครับผม
พี่ตาม อือหือ
พัดทินมาหอดพี่อีกแล้ว
คิดฮอดอันนั้น
แม่นมีสาวลาวบ่
คิดหอดมัน
เออเว้นคิดฮอด
จ๊ะ
อย่ามาจุดจุ
สาวน้อยทางนี้ว่าจักนั่น
บอกครับ คิดหอดบรรยากาศ คิดหอดแกงหน่อไม้
แม่นกินนอดบ่
โอ
กินนอดผู้สาวตัวมัน
เออ
้
ยันเบี้ยให้มื้อนั้นบ่
เออแม่นว่าจักนั่น พี่น้อง
บ่พาพาน้องกิ๊กมากินแกงหน่อไม้น้องๆครับผม
อ๋อพาพาพี่กิ๊กมา
แม่นบ่
มาลาวครั้งแรกได้พี่กิ๊กกันเลยเนาะเอ้ยครั้งที่สอง
แม่นแม่น
ครั้งที่สอง
บ่เอามานี่ซะ
ครั้งที่สอง
หลายครั้ง
ครั้งแรก
เออ
อยู่
เออเอาแบบมามาบ้าน
มามาบ้านน้องครั้งคนแรก
มาสุดน่ะบ่เอิ้นมามาดอก
ทางล่างเนี่ยครั้งแรก
แมนแล้วก็ขาดบ่ไรพี่
แม่น
ขี่กายซื่อ
น้องเลย นี่ไอ้โต้ย
สบายดี เนาะ
สบายดี
มาจากสองตัวโยยสองล้อเที่ยวลาวเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวปากเซแล้วก็
ๆจะมาจากแขวงไหนจะก็แนะนำตัวเจ้าก่อน
มาจากเขตนครหลวง
นี่ก็คือไอ้ไอ้โต้ยพี่น้อง
หลวงน้ำทา
แมนแมนมีโอกาสได้มาเที่ยวอยู่บ้านเบาสุกเบาหน่อยเนาะ
เพิ่นกะ แมน
ครอบครัวอินดี้
มาเด่นน้ำคือการมื้อนี้ผู้ที่อบอุ่นหลายคนมา
โอ้ย แมน
หลาย
อบอุ่นนี่หลี
เด่นน้ำ
คนเนาะ
อบอุ่นนี่หลีอบอุ่นจนอ่าจนที่
แมน
อบเอา
กลับห้องบ่ได้แล้วนี่
คิดว่าอบอุ่นจนอบเอาคนไร
อบอุ่นจนเอาเป็นของบ่สุก
มุกเก้าอีกแล้วมุก
มาเพิ่น
ได้ยินได้ยินมันมืดแล้วมื้อนี้บ่อบ้อุ่นจนบ่เอาเนาะ
เก้าอีกแล้วมุกเก้าอีกแล วโอ้
พี่น้องไง
ผมไปจักก็ไปลุงจันเนาะ
ม่วนหัวแซว
บรรยากาศตอนรับ
สบายดีพี่
เนาะพี่น้อง
อันนั้น
น้องตอนรับไอ้ต้อยครับพี่ตามพี่น้องเลย
ไอ้อ้ายเอื้อยๆเพิ่นมาเด่นน้ำพี่น้องไง
เอาให้เขาเสียเราเครียดได้
นี่
โอ้ยคำสีว่าตอนห้ามเราคนนี่คนเสกคนแล้วบ่มีใครต้องการแหละ
บ่แล้วนะ
อ่า
ลูกกับลูกสิบมุสิบเอ็ดมุเฮ็ดนั้นก็บ่เฮ็ดซอยมันจะถ่ายจะขีบ
แบบ
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
หอบเครื่องกลับเลยเนี่ยนี่มันจะ
บ่มีคนขับเรือให้
ฮัลโหลไอ้ดอนมาครับนายสิเมื่อ
เขาเต้ไปเองเด้อเขาสิว่า
พี่น้องไอ้
ไปหอดกัน
ไอ้คำซีว่าพาไปพี่ตามไปซื้ออันนั้นปลามึงสาวนี่
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
อ๋อไปรอตลาดเนาะ
ไปรอตลาด
ไปนำกันกับพี่
เอง
พาไปรอตลาด
ดอน ไปนำด้วยนำกันด้วยกับพี่ดอน
โอ้พูดไทยซะด้วย
ครับผม
แต่ปลายังมามื้อ
น้องคำศรีก็น่ารัก
ไปซื้อ
นี้มาเห็น
มากเลย พาไปตลาดนะ
เอาเป็นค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 นที่ไหนนี่
ก็ถ้าได้พูดไทยมันจะออกรอเรือทันทีนะ
เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหน
ก็ซีสเกต
โอ้ทิเกตเขาว่าว่าเป็นคนเขมร
ถ้าไม่เชื่อว่าเราเป็นคนเขมรเหรอ
เป็นคนเขมรหรือเปล่า
ไม่ใช่อยู่
คนเราบัตรประจำตัวหน่อย
ว่าเจ้าเป็นคนเขมรไหนครับสี
ไม่หรอ
ใครๆก็เรียกว่าเป็นคนเขมร
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเช้านี่
โอ้โหโหมวนพี่น้องเอ้ย
ไอ้ซุกเพิ่นพาไอ้
เอามาเสียเอาให้แม่
ตัวโยยเนาะไปดำหน้าซอยสาวปีใหม่พี่น้องในครั้งแรกเพิ่น
หอมเบา
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอิหยังเนี่ยหึ
ก้อยปลาปลายังนี่ปลาเครื่อง
อ่า
ตัวบักง่าย
สิก้อยบ่ได้สิจุ่มนี่
จ้อยก้อยแต่ว่าต้มน้ำ
ก้อย
ก้อยบ่
ซุป มันตอนใหญ่สมอ
บ่ซอยตอนใหญ่แท้
ใหญ่สมอเออว่าเขามาแดดๆมันไปดูเพิ่นก็อ่อนไปก่อนอันนี้
เออ
เออพอดีเลยเนาะโอ้
เสื้อสีมือสันสี
เจ้าบ่แม่นเซฟ อืม
หาไปดูอะ
เออ
เฮ้ย
เตียงเมียบ่คือเตียง
เจ้าคือซ่อนซอยตอนใหญ่แท้เฮ้ย
โอ้
เอ้
ย
ย
เราปากอยู่เฮ้ย อยากกินนะมันขีดขีดกัน
เอาวาซาบิมานำเด้อมือนี้เด้อให้พี่กิ๊กเอาจัดจัดวาซาบิให้พี่กิ๊กหลายๆ
แม่นบ่
เดี๋ยว แล้ว
คือวาซาบิ
ใส่อีหยังแล้วสิใส่แล้ว
เอาพี่กิ๊กกับบ่จักวาซาบิ
เจ้าเวียงจันทน์นี่อ้าย
ท่าน
แล้วเสร็จก่อยแล้วเนี่ย
ไปกินสาวเวียงจันทน์
โอ้ก็
นี่ก็เอื้อยเนาะพี่น้องเบิ่งเช้านี้เพิ่นไปหาเห็ดได้บักหลายหนึ่งพี่น้องเต็มกระตา
ก้อยก้อยก้อย โอ้ สิไปให้ใส่เอื่อย
ไปดีเด้อ ไปหาอยู่ผู้โห
โอ้ยผ่านนะ
โอ้
ตายมาอยู่อยู่
ผัว
อืม
เดี๋ยว
โอ้
เว้าเรื่องกันนี่
ได้ บักหลายๆหนึ่งเลย
ฮักก็ได้นั่งนี่แหละฮักก็มาแต่
สาวอุบลไงสาวอุบลศรีสะเกษครับคือกันได้แหละ
ได้นั่งน้อยหนึ่ง
สวนทุเรียนนะเลยสาวสิ
มื้อนี้พาอันพี่กิ๊กมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
อืม
ทางบ้านแบบนี้ <laughs> เพิ่นคือสิบ่เคย
อย่าพอได้ดัน
พ้อบรรยากาศแบบนี้อยู่ดอก เคยพ้ออยู่บ่
อ่าเห็นมีดอยู่บ่
อือฮึฮะ
พี่น้อยครับ
นี่มีดเบื้องนี่
พี่น้อย
ผ้าก็ได้
เฮ้ย เอิ้นไผใด
พี่น้อยหุ่นห่วงหรือเปล่า
ไปเอานางออกแล้วหันแม่จะบ้าเอานางออก
ทำ
มันแล้ว
เอายางไปละในซอยด้วยบายปลาเมื่อ
บ่ละจังได๋ละเด้อ
บ่ได้บายปลาเหียกันเลย
โอ้มือเนาะ
ยาก
เชื่อคนนะ
เดี๋ยว
ตอนนี้
มีทุกชนิดอยู่นี่เขาจะสีเวลาก่อยปลาเขาจะสิใส่ผักแบบนี้ทุกชนิดแล้วก็คนๆให้มันหอม
ระวังมือเด้อ เบิ่งพี่น้อง
บ่ได้กลัว
เนื้อปลาเคิ่งเนาะ
ยังมาดูจูบหัวจูบ
ปลาตัวนี้สิจุ่มเนาะ
เช้าแบบไหนฮะ จะเป็นทางล่าง เช้าแบบไหนอ้าวแล้วจุบก่อนแล้วฮะ
ตัวนี้สิเป็น ซอยใบจุ่มพี่น้อง
เห็นว่าจะจุบก่อนบ่อืมมา
สิบ
แล้วก็ก้อยน้ำแล้วก็ต้ม
ก่อนได้ก่อน คุยกับไอ้คำซีเลย
ไม่อยาก
สิมาหยาดกันผู้เดียวนี่หยาดกัน
ลวกน้ำปลาแดกว่า
ปลา
เออผู้แดงมาถูกเสื้อน้ำหอม
หาบอกแล้วยิงคิวไอ้คำซี
ตัวนี้แม่น
บุย
ขันมักนาวเรียบร้อยพี่น้อง จนสีนโฮดเนาะคือ
ลวกเรียบร้อย
เอาลวกเด้อบ่
ไอ้สู้ขวดประจักษ์ไอ้น้อย
แต่ก็ลวกน้ำพี่น้องเนาะ
อย่ามันมุนนะนะอันซุกเนี่ยค่ะ
มา
เอาจองมาเอาเครื่องปรุงมาบัดนี้
แต่ก็ผู้ใดบ่กินซุป
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปด้วย
ใส่หยังแหน่เลย
มักพริกข้าวคั่ว
ข้าวคั่วจ้าข้าวคั่ว
พริกข้าวคั่ว
มาเตยเอา
โอ้สิเป็นเชฟบ่มื้อนี้
ใส่บักพริกข้าวคั่วแล้วคนคนคนซีมเบิง
สาธิต
เด็กเขา
แสบบ่แสบสุดสุดเกลือเป็นนัว
มันบ่แซ่บนี่ ไล่ตีออกจากทีมงานได้ผมกล่องบ่แซ่บ
ไล่ออกบ่ให้เป็นน้องสะใภ้เด้อ
อืม
เอามาเนี่ย
ไม่ให้เป็นน้องสะใภ้นะ
ตามป่า
เนาะอ่าเนาะ
แม่
โอ้ยสู้ข่อยเฮ็ดกินบ่ค่อยแสบบ่แกงใหม่ก็เรียกโสบ่ถึง
อยากให้เวลาเมาแล้วน้องสะใภ้สิเข้าห้องอิหยังห้องน้องแล้วก็ให้เข้า
อืม
บ่จัก
ห้องอายก่อน
เออ เพิ่นว่าวะ
เอ้ยก็ว่าอิหยังน้องสะใภ้มาเข้าห้องอายก็ตีอายบอดค่ะ
เออ โบ๊ะบะโบ๊ะบะอีกอ่ะ
โอ๊ย
ยำลุยๆเนาะ
อ่าโอ้
พี่น้องเอ้ย
เอิญคนไปตะตื่น
ลงว่ากู ลงว่ากูลง
ข้าวคั่วมันคือบ่อันคั่วมันคือขาว
กงอันนี้กงตก
มัน
เถอะว่า
ปลา
โผดอยู่บ่จะบง
โอ้ยปวดได้เว้ย
โอ้ยอายมันเสียหนาเบิดอะบ้านกับครัวมันคือบลำ
คือเป็นแบบนี้กัน
เบิดล่ะ
เขาหัวอยู่ไหนอะ
เออไปเอาไว้
แต่ว่าเป็นกล่องลุยน้ำแบบแบบนี้
อันนั้นพี่ใหม่นอนหน้าบ่
เออนอนหน้ามีแต่บอบบี้มา
เอาเทียบไปเบิ่งเวลาเขาสิจับกด
มา
อืม
จับมาถ่ายคลิปเฮ็ดเฮ็ดยากบ่เอา
เดี๋ยวปีใหม่นอนหน้า
พี่ใหม่ครูจอยนอนหน้าพี่น้อง
เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ค่าดำหน้า
อืมถ้าเจ้าคุ้มหน้า
เผาเลยเผายันบ่ทันบ่บีมาถ่าย
บ่
ต้องให้ว่าบีดำหน้าให้แล้วก่อนจังได้เมื่อวะ
เออพี่แทง แทงคือสิบเอ็ดลงสิบสองหากินข้าวแล้วก็โลกโดดลุยเออ
บ่ ปลาทุ
มือหนึ่งหาหกไห้แล้วแบบเจอยันบ่ทันอีบอบเป็นมาถ่ายเด้ป้าอีต้นมึงนะบอกเขาว่าจะสิหาใจบ่ทันมันวะ
นี่ นี่ก็ถ่ายแล้วแม่นบ่นี่ บ่นี่นี่คือถ่ายแล้วเป็นกดจังซั่น
เอออันนั้น พอแล้วไปบอกอันนั้นเดี๋ยวพ่อว่า
ประมาณบ่
พอบอกได้แล้วเนาะ
บ่ประมาณบ่
อะ
ก็บอกแล้วมัน เอาบ่ได้ไปบอกสบันนะคะหมอ
จัก
จักพันละเก็บ
ฮะ
เอาบอกพริกใส่เลยเด้อ
หาพัน
นี่มันพริกดิบดิ
อะ เออไม่ใช่หาพันทั้งตัวสามพันเนี่ยให้สองพัน
ใส่เลย
เบิดนะครับเบิดนะครับ
มันค้ามันสีเป็นข่อย
เอาปาน
เออ
จะให้บ่ล่ะ
ก็แม่ไม่ติสากินเด้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ป๊าด
บอกไม่ง่าย
เดี๋ยวเรามาก่อยปลานะ
โอ้แม่งใหม่อย่าปลายเด้อ
บอกไม่ยาในตี้
ถ้ามันตกขมอเด้อแม่งใหม่
ก่อยป้าเป็น
ก็ได้บอกกับมึงยาน
อเดเป็นอะไรดอกคนนี้
ว่าไม่อีกเนี่ยติ อืม
เว้าไหม
เมียบ่ได้ยินใช่นะ
ว่าจังไร แน่
ตั้งใจดีบ่หาน
นี่อันนี้พอเอาไปซ่อยใส่เกาะ
พ่ออีแม่ก็มาแล้วพี่น้องสบายดีแม่
อย่าว่า
สบายดีพี่น้องเอาสบายดีไหมลูกโอ้โห
นี่ก็อีพ่อ โอ้สั่งสั่งว่าวอะล่ะ
เอ้าก่อยปลาเรียบร้อย
สั่งว่าวบ่
เนาะบอกว่าอย่าซอยต้มไม่ได้ซอยจะต้มมันตอนใหญ่นะก็จะกัดบ่ได้
อืม กินข้าวรวมผ้ากันพี่น้องมื้อนี้
ใช้ป่านที่ว่นคักนี่แล้วบัดนี้
ต้มปลาตัวนี้
อันเดี๋ยวจะมาเอาอันนี้
เจ้าก็แบ่งไปติแหม่
แป้งเอานี่
อันนี้ต้มเนาะพี่น้อง
นี่เด้อ แม่นต้มปลาจักถ้วยอาใส่นี่
ต้มปลาใส่ผัก
สามกันบ่
แบ่งกันจักหน่อยที่ได้ได้จักถวยก่อยหันเบิด
กะแยง
นี่เด้สอง
เท่านั้น ได้แต่ซองเหรอบ่
ฝีมือน้องตีบมื้อนี้
สาม
เด้
แบ่งให้อีแม่จักหน่อยฮะ
เอามาจากเพลงอีสานบ้านนะ
ตัวนี้ก้อยเด้อพี่น้อง
สองดอกผักกะแยงยามฟ้าแรงคำลงมา
ปลา
เอาอะ
พอมันก็กินอยู่นี่
ก้อยปลาครึ่ง
อีพ่อก็กินอยู่นี่ไมแต่อีแม่นะไป
ว่าหนังมันหะนะเดี๋ยวบ้านดื่มเนาะดื่มหนังมันเนาะ
เออ เอาตักให้อีแม่
โทรบอกว่าบีเนาะมันอยู่ผู้เดียวบ่
เอาจักหน่อย
โทษแล้วเพิ่นบ่มาเพิ่นว่า
พอแล้ว เป็นอีหยังข่อยบ่ทันได้อาบน้ำข่อยบ่อาบน้ำก็ย่างมาโลดบ่เพิ่นว่าอยู่หยังคือบ่อาบอ่ะนี่
อ้าวโทษปาน
มันมันมันบ่แห้ง
เอามาตอนมันหันหน่อย
มันจะติดไฟทางมีแต่เพลง
อยากตอน
ว่าเสหน่อยซอยอันนี้ก่อนนั่งมันก่อน
แต่ฉันมีแต่เสียงเปิดนะซ้ำหนึ่งเลย
พี่น้อง
แต่ว่าขันต่างประเทศนะบ่ได้อีดีเลย
หัวนี่นะ น้ำกำลังเดือด
สี่สิบวิกระทามติดเลย
ทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดจุ่มเด้นี่
แมน
ที่มีเสียงอยู่
จุ่มอ่าปลาเคิง
เปิดเดี๋ยวบอก
มันจะมีแมงไหมนำนะครับ
โอ้ยเปิดแล้วนะ
แมงไหมที่ตกนะ
ผักกับบักหลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง
มีหลายขายเลย
ก่อยเดี๋ยวเอาดิ
แหบเรียบร้อย
กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้
เอาพักมันทำไมมา
เออซอยอันนั้นแหละ
หลายคนกินนำกันแซ่บๆแล้วมื้อนี้
ตอนใหญ่มันบ่ได้หยังบ่ได้
ขับขี่ว่าสิมาแต่กับแจงมาเอาเมีย
เออ ไอ้คำแสงบ่มาเนาะ
อ้าวใส่กระตาตึง
เอาก็ตักหน่อยใช่ไหม
อ้าวเรากินผู้ใดเรากินผู้เดียว
กินเดียว ต้มเด้เอา
โอ้ยกับแจงมาก่อนเนาะผู้อยู่ไส้มาก่อนมา
พักอันนั้นดิ พักพักพัก
เตรียม
บอก
พัก
แล้วพี่น้อง
เออต้ม
เมนูต้อนรับแขกมามื้อนี้พร้อมกันหลายคนเนาะ
แล้วเราคือผู้ได้
โอ้ย
ทางนั้นอีแม่เพิ่นก็ปูบ่อนไว้ท่าแล้วพี่น้อง
สัตว์ไม่ใหม่หลาย
อยู่เทิงเรือน
เอาแต่น้ำมัน
ไปเบิ่งเตรียมบ่อนเนาะ
มันเป็นไร
ผ้าห่มได้ไหมคือบ่เห็นอันผ้า
ไปหาเบิ่งผ้าห่ม
ว่าอะไร
อื้อ
มาอยู่ แม่ยาก็สมัครกันเนาะผู้ผู้ปัดอัดไป
ไม่ยากมากเลย
มียามาก
ไม่ยากมาก
ว่าอิหยังก็เอิ้นแม่ย่าบ่เมื่อกี้นี้
จีบว่าท่องพ่อหอมมาให้แน่บัดนี้
ลูกไผ่เฮ็ดกินเป็นเฮ็ดก้อยเฮ็ดละเป็นน้อยามาก
บ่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 เอาดอกน้องสะใภ้แน่นี่บ่เอาบ่เอา
เป็นทุกแบบ ไล่ก็ไม่อยากไล่ชู
กินเบียร์เก่งหลาย
ไม่ได้กินอันนั้นเด้สะกินแข่งกับอันนั้นดุ
แย่งกับลูก
เพื่อกินแข่งกับหมู
ไปเดี๋ยวขอยสิไปเอาเขาหุ้งมาให้
แล้วเขาหุ้งมัน
มามามาแล้วแหละเนาะ
อ้าวดีไหมคือบ่เผาบ่ได้เผาบ่บ่พี่เรามากินดิบๆสดๆบ่ขมบ่โทษบ่บ่ได้ขมนะ
มันสิมีแบบกลิ่นแบบกลิ่นเขียวๆแหน่จักหน่อย
กินเขียว
มิ้นเขียว มิ้นเขียวเขาเอิ้นน่ะ
ๆ มิ้นสดพอเห็นเขาถ่ายคลิปคนไทยเขากินพุทธวั
ขี้
ช่วยได้อยู่ถูกไหม
เป็นตาเสียขอยอยากกินกับนะตัวอันนะตับ
ฮะ เออ ตัวบ่วงนะ
เอามาเด้อฝ่าไอ้ฝ่าถ่วมบุถ่วมขยาแม่มัน
เด้ถ้วยนะ
แม่นเอิ้นกินข้าวเนาะ
ยังนี่
เอาที่ล่ะ
เอาถ้วยมาให้เจ้ากินเขาหุงนี่เด้อาย
ไอ้เตย
เอาล่ะพี่น้องบรรยากาศอบอุ่นอีดีพี่น้องเอ้ย
เด้
มาพี่น้องเอา
โอ
นั่นแหละ
เอา
้คือเป็นระเบียบเพียบห้อยแท้เนาะ
อบเอา
ป๋าตัว
คือนั่งตะหมอบตอบค้าดีแท้ครับชีคน
นางคักได้มาเถอะ ขนาดแหละคือที่ลำบาก
แม่งใหม่โต๊ะเบิ้งเนี่ยเบิดแต่ไอ้คำสี
อุ้ยเอาคำสีนางงามอีดี
โอ้น่าจะมันก็ไปเบิ้ลนี่
ปา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ปา
สุผู้สุคน
ที่สุด
เก่าตัวคอยแปลง
อื
FC เนาะ
มอ่ะอ่ะเดี๋ยวสิป้อนอ่ะอ่ะอ่ะ
กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
ทำหนึ่ง
เอาวะ
อย่าไปพูด
ได้เมนูอาหารดี
ไอ้คำสีบดินน้ำไป
ปลาเคิ่งใหญ่
ลินเนาะเอาค่อยไป
บดินแต่เสือเด้อ
เออหมออันนี้จุ่มเอามาไก่
ไอดอนเมื่อเนาะพี่น้องมามา
นะที่ใบนับนะใบกระซานซิเต้นะ
เด่นมื้อนี้กะ
กระเร็กนะ
เอียงผู้ชายเอียง
โยนใบนับโยนใบนับนะ
ภาษากำเรน
บ่ได้อยู่
เหมือนพี่ตามเลย
กินข้าวครับพี่น้อง
ๆแจ่วแซ่บ
มื้อ
นี่พี่
แซ่บ
นี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายาม
ตาม
เอา
เอามือ
น้องๆอีกแล้วครับผม
ไม่ได้เป็นคนเขมรมาเป็นเหรอ
ไอ้คำสี
ซีซั่นสองครับรอบนี้มากับคนพิเศษแน่มากับน้องกี้ครับผม
ซีซั่นสอง มากับคน คนรู้ใจเนาะ
เอาแบ่งสองอันที่หน่อยเอาไปให้พี่
ใช้ บักโหระพามาแน่โหระพาลงในนั้นหนึ่งนะ
หลักๆนี่คือ ไปกินแกงหน่อไม้ยั่วเพิ่นครับพี่น้องเ
ว้าวซื้อมาอยู่
เอ
พิ่น
จะบอกมี
อ
ตั้งรักมากินแกงหน่อไม้อะนะ
แม่บอก
กินแล้วบ่แกงหน่อไม้ยังเนาะ
ยังมืออื่นมืออื่นเนาะมืออื่นเจอกันครับผมอ่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นโอเค มามามาพี่น้อง
โซเชียลนำกันครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมา
ชุมแซวแมวพง
นี่
พากันมาพากันมา
ป๊าดดิโดมือนี่อาหารสุดยอดเลย
เอาเอาไอ้ตัวเอา
ขับรถตันจะไม่
เอาพักไปเบื้องนะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ
พี่ตามครับ
เมนูมื้อนี้
เอาไปข้างๆเจ้า
หนูกินก่อนหมู
อ๋อพี่ตามได้เขาวหุงเลยเนาะ
กับพี่กิ๊ก เอาพูนเอาไปว่างสองคนเจ้าครับ
นี่
กินน้ำกันนี่แหละ
ระวัง
เออ
อืม
เด้มันมาของสิว่าเขา
แต่มันมีหลายครับ
นี่เป็นมากินกับวาซาบิ
ผู้จัดการที่จัง ขี่เจ้า
โอ้ยข่อยหลับละ
คอยลาดเลยของแข็ง
โหระพาเอาโหระพาลงก่อน
เออตัวโอ้ลืมไปไอ้คำชี้เบาในคลิปว่าเจ้าจ่ายที่เดี๋ยวเขาว่าสิจ่าย
แม่นเหรอ
ยาเพิ่น
โอ้ขอบใจด้วยขอบใจขอบใจหลายๆ
ขอบใจไอ้คำชี้เด
ขอบใจคำสี่ห้ลายๆ
อ
โอ
ขอบใจคำสี่หลายๆ
ที่ เสือปลาอันนี้มา
้
ขอบใจได้หลายเด้อ
น้อง น้องคำสีเป็นคนสืบปลาเลี้ยงครับมื้อนี้
ขอบใจเด้อ
โตเท่าใดอ้ายสีจะซื้อ
สามแสนบ่
สามแสนสามแสน
ขอบใจมากขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลาย
มาแรกนี่ซื้อได้หลายกว่าเก่า
ป๊าดอ้ายคำสีคือมันซื้อ
พอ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 
ต้องขอบใจอ้ายคำสีเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายสบายพี่น้องเอ้ยเนาะเฮิงๆเพราะว่า
ๆสบายสบาย
ตอนรับเฮากับแบบตั้งหน้าครอบครัวอินดี้พี่น้องเนาะก็
อ
ขอบคุณน้อง
ตอนรับติดตามทั้งพี่กิ๊กน้ำพี่น้องเอ้ย
ืม
ขอบคุณน้องคำสีนะครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะพี่น้อง
นะเพราะว่า มาแต่ละ เพราะว่ามาแต่ละเทื่อก็มีแต่แบบว่าอันน่ะครอบครัวอินดี้ตอนรับตลอดนะมาสั้นๆพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อยากเป็นส่วน
เฮาก็
โอ้เพิ่มขึ้นได้บ่เพิ่มขึ้นได้บ่
หนึ่ง ป๊าดอ้ายคำสี
คือได้แต่รถแล้วพี่น้องเอ้ย
สวยสวยไหม
แต่มันบ่มีเนาะตอนนั้น
แต่มันบ่มี
เว้าหยอกกันเด้อพี่
นะ
ป๊าดอ้ายคำสีข้อยคือตะปะ
น้องเว้าหยอกกันเด้อ
แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
ตาฮักตาแพงแท้วะ
ถ้ากินสดๆเราต้องซอยบางๆนะ
เอาแม่พี่กิ๊ก เห็นว่ามากพี่ตามบอกว่าโอ้กินหอยพี่กิ๊กเด้มากินมื้อนั้นนะ
ได้ได้ไหมครับ
อืม
กินหอยพี่กิ๊กอยากให้เพิ่นซิมลองเบิ่งเพิ่นนะ
พี่กิ๊ก
จะฮู้ว่ากินวิธีกินปลานี่บ่ต้องจุ่มนั่นนี่พอเลยไหน
พอแล้ว
พอเลยเจ้าน่ะ
พอละ
ขาเสื้อ
เพราะคอยหันกินหลายอันจุ่มเฮงอยู่แต่ให้เจ้าจุ่มเฮงเฮงจุ่มครับเนี่ย
สีซ่ามาใส่กระเซยอยู่พวกนี้
เออแล้วพี่ก็กินสด
มันอยากไม่ใช่
ผมดินไหมพี่น้องกินสดเด้อ
ผ่านเลยเหมือนหอยเลยไม่ใช่
อยู่
บ่ได้เผาเนาะครับเนาะ
แล้วพี่ก็กินสด
บอบอครับ อยู่ฝั่งไทยมันกินสดนะครับพี่น้อง
อืม
ซีมน้ำแจ่วค่ะ
กินได้เบิ่ง
เอาไหมไอ้ตุ้ย
ฮะ
เอาไหน
ที่บ้านไม่ต้องเอาแมวนะไม่พูดน้ำแจ่วนะ
กินได้เด้อ
ถ้าถ้า
น้ำจิ้ม
ถ้าเบิ่งเขาก่อนว่าเขากินอะไร
เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่
แซ่บมากครับ
ก้อยปลาฝีมือสาตีบมื้อนี้
มาเลยพี่น้องเอ้ยมานี่
ฝีมือล้วน
ยับเข่าตีบ
เป็นเกียรติได้หูจักหักแพงกับทั้งอนาเบาตุ้ย
ๆไปนั่งไกลแท้เออ
อ้ายโต้ยพี่น้อง
สองล้อ สองล้อเที่ยวลาวพี่น้องเอ้ย
เก๋
แม่น
เก๋มามากินน้องมากินแล้วล่ะ
เออน้องเก
ชิม
ดีกันรู้สึกดีขึ้นกันเนาะ
โอเค ถึงมาที่
จุ่มเบิ่ง
มาเจอหลายๆคนมื้อนี้สุดยอดเลย
มวนมวน
เอา
มวนมวน
มาว่าใครเด้อ
อืม
อืม
นี่ครับแพงกันได้ก็ดีแล้ว
เนื้อมันดีเลยไปเนาะ
ฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้อง
พอไปกิน
แต่บ่
ไป
พอกับฮักก็เคยกินเลย
หามาเบเนาะ
อะไร อันนี้
ปลาคอยฮักเคยกินนะ
ยูทูบเบอร์ลาวเรา
สตรอเบอรี่
อันนี้เนื้อมันดีนี่เออ
นี่บ่
อันนี้ยูทูบเบอร์ฝั่ง
จุ่มนี่อันนี้ได้ไปจุ่ม
บอกข้างมาซื้อบ่ได้กินเทือนบ่อย
ไทยอันนี้
อืม
เนื้อ
เขามาซื้อเอง
เอารอบนั้นดิโอ้บ่
ไอ้ตาม
มันบ่เปื่อยนะให้คำจีเหนือปลานี่
ได้มาเนาะ
เนื้อมันดีแห้งเลยแบบ
ดีเห็นบอกอ้าวขอบใจอีกเท่านึง
แซ่บแซ่บตีบลองจุ่มแม่
จุ่มครับอันนี้จุ่มนะ
อีดีว่ะ
บ่
โอ้ยเอาโปรยเมื่อไป
น้ำน้ำแจ่วมันแซ่บ
บ่ พอกินบ่พอสิบมื้อซ้ำ
ตีบนะสามารถที่ตีบเสียงบ่
นี่พี่น้องน้ำซุปเพิ่น
เออกินกินข่อยข่อย
ใส่สิ่งไข่ใส่ข่าใส่อันนั้น
เอากินหอยไอเตอร์เจ้านะ
แซ่บแห้ง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ใบกูดพี่น้อง
ส่วนนี้เขาสบายอยู่แล้ว
ไปหา หาใส่ไม้กันครับ
ผักหลายอย่าง
ไผ
กินข้าวบ่แซ่บเลย
กายเกรงใจแล้วก็
หาอิหยังพี่
อิหยัง
นั่งยาก
ไปเปลี่ยนกางเกง
อ๋อ
เอา
นั่งบ่ได้
บ่เป็นหยัง
ใส่สลิปแล้วนะพี่ตาม
นั่งบ่ได้โดน
ใจเย็น
มันครับ
เอาล่ะอู้สิกินเขาวนะมันแซ่บ
โอ้ยดู
แต่เออ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเหมือนกันเด้อ
แต่ยังให้พี่กิ๊กเห็นอันนั้นคลิปอันนั้นไอ้ตามอะนะ
เริ่ม นี่เจียวบ่ มันไผเห็ดนี่
ตอนนอนอยู่โรงแรมตัวนั้น
โอ้มันว่ะคือว่าสี่คักแท้
แม่น
เป็นจะได้
เออนั่นน้องพี่
สำหรับคนบ่มาก
เดี๋ยวให้พี่พี่กิ๊กเบิ่งก่อน
บ่กินกับก้อยบ่ได้ใส่มี
เนี่ย
ครั้งเลยฮะ
เดี๋ยวเรานอนก่อน
คลิปคลิปคลิปตะกูนอนก่อนทำมีใช่บ่
เอิร์กแล้วนะ เออ มีเดี๋ยว
อามีบ่คือบ่ส่งมาให้กู
แบบนี้เลย
คือจังกูส่งนะ
มันเข้ากัน
โอ้แต่ตอน
อ๋อก็คลิปโตกูบ่ได้นอนกอดกูนอนซุบขี้แหะเรา
ตอนมันก็แซ่บเหมือนกันเนาะ
เนื้อมันดีดีป่ะ
แต่ถ้าเคยกินนี่เนี่ยเป็นครั้งแรกคือกันเห็ดมาก็เห็ด
จุ่มปลาในคักอะไรเลย
จะให้ไอ้ต้อยลองเบิ่งฮะ
เห็ดน้ำจิ้มมันหะนะ
โอ้แซ่บเลยเพิ่นว่า
คมเลย
แม่นบ่
เอื้อยเพิ่นว่าเอื้อยเป็นเป็นคนเฮ็ดแจ่วเองเพิ่นว่าที่จริงมันออกขมๆเลยถามว่าเอื้อยเพิ่นใส่หยัง
อืม แต่ดีมันเฮ็ดสุดก่อนให้พี่ตามกินนะมันดีมันโมมี่ได้เฮาเฮาบ่ได้
ดีปานนี่เนาะ
บ่
แจ่วแซ่บๆ
อันนี้มันอันนี้มันแจ่วเพิ่นเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเอง
อ๋อ
มันยังแซ่บ
มันสิออกขมๆหน่อยหนึง
คมๆหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นบ่ขมซะบ่ขมซะหอย
ใส่เครื่อง
พี่กิ๊กพี่พี่กิ๊กกินขมอยู่บ่ครับ
ทากเด้ บ่ขมซะหอยทากขมหน่อยหนึงแต่มันพอดี
พี่กิ๊กกินขม
ไว้ถามมึง
แซ่บ
อยู่บ่ครับ
ขึ้นนี่คมแห้งอยู่ดี
ผมยังผมแจวนี่บ่
อืม
แม่นครับ
แม่น
อ่าเขาต้องกินใส่ผัก
พอดีอันนี้พอดี
น่าซุปวาซาบิเอาซุป
เอาผันใส่ผักเนาะ
ฮะ จริงๆอยากกินจุนะ
แม่นบ่
อยากกินจุบ่
อืม เอา
สีจะ
ใส่ผักเบิ่งไอ้
ไหมล่ะครับ
มีอยู่ไหน
คำสีเอาเบิ่ง
ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อได้ก้อยปลาอันนั้น
แม่สดๆใหม่ๆเลยสิ
จุ่มปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
เอามาติล่ะ
แม่อีพอแล้วซื้อมา
เอามาซอยติล่ะ
คอยว่าสีอันนี้อยู่
เป็นจะได้
เอามือสาวมันก็บ่สดหรอครับ
มันบ่สดแล้วพี่
เนื้อมันแน่นเลย
มาตอนนี้เหรอครับ
อื้อ
เอาวะสิไปเฮ็ดให้นี่
แซ่บอยู่บ่
เอาสิจุหยังกันแน่
ข้าวเดียว
คักอยู่เนาะ
เนี่ยจุนี่โลดแล้ว
ควายจูควาย
ต้องก็
มาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเหมือนกัน
ไอ้คำสี
เอาวะ
เอามาให้น้อยๆกินบ่พี่น้อง
ซื้อแล้วเอาหน่อยไม่ให้เราโหลดเออ
นะฮะ
ไปสั่นแต่ว่า
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไม่จาดแห้ง
ต้องถามค่ะ
กินจุก่อนแรงเฮา
จุเออ จุเหรอ
เอาไว้ตัววัสดุ
จุ่มเนาะ
วาซาบิ
อืม
จิ้มจุ่ม
อ่ะพี่กิ๊กเราว่าเราบ่เคยลองเจ้าเบาตัวเดี๋ยวมาให้เราลองอีกแม่ค่ะวาซา
อืมจะเหรอ
เอียง
บิค่ะวาซาบิพี่กิ๊กเราว่าบ่บ่เคยลอง
เดี๋ยวเด้อใจเย็น
เจอชิซุกะบ่
หยังซิซุกะมาได้ใส่
เอียงสีสุกอะ
ภาษาอีสาน
วาซาบิเด้
โอ้โหวาซาบิแล้วซิซุกะใช่ปะ
จุ่มสักหนึ่งไว้ที
ซูซูกะว่ามัน
จุ่มให้มันสุกแน่แล้วนั่นหนึ่ง
อันนั้นนารูโตะเอ้ยตรงนี้ไม่ซูซูกะ
ดูเดมอนเลยนะเขาจะรู้ตัวกัน
โอ้ย โดเรมอน
เออเปิดพัดลมนี่หอนแห้งอีดี
จบแล้ว
บ่บ่ฮ้อนออกเป่าอันนี้แมงไหม้ลายแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง
จุ่มจุ่มจุ่ม
อ่าอ่าตอนฮับพี่กิ๊กกับพี่ตามเนี่ยกับไอ้ตุ้ยเนาะมื้อนี้
มาเด้อกินจุ่มปลาครึ่ง
ปลาหยังก็ปลาอีตุบ่ไอ้ไอ้ดอนบ่
เป็นบะมันคนละป่ากันปะเคิง
ปลาเครื่องปลาอีตุไอ้ดอนว่าปลาอีตุ
ไอ้จุกระจ้างเลย
คมคักเนาะแก้วเขาบ่ได้ใส่อันนั้นบ่บ่ได้ใส่บักนาวเนาะ
ปละเทาะน้ำข้นบ่หูหยังก็อยากบอกหั่นนะ
ข้อยก็บ่ฮู้เนาะได้ยินไอ้ดอนว่าปลาอีตุอีตุนั่นแหละ
มันเห็ดแจ่ว จะได้เกี่ยวคันมามักหน้าเอานั่นเรียบ
เถาะแห้ง
แซ่บเบาๆก็โตย
อืมสุดยอด
ปากกระโตย
แบบกระตุ้ย
แท้จังไหนกับบุขมซอหอยทาก
อืม
มันมันมันแซ่บแบบว่าแบบขมขมนิดๆแต่ว่ามันก็เนื้อปลาที่มันแน่นๆหั่นน่ะ
บ่
มันก็โอเคเลย
อืม
แน่ๆเนาะ
มันเข้ากันดีมันเข้ากันดี
แหนนแห้งบ่
ค่อยๆก็บ่เคยกินจักเทื่อใดบ่เนี่ยเขาบ่ได้เอ่อตอแลใด
อืม
บ่เคยกินจักเทื่อแบบจุ่มเนี่ย
อืม
ครั้งที่สองด้วยกันพี่ครั้งที่สอง
เอา
คันก้อย
เนี่ย
คันก้อย
ตอนซื้อตอนซื้อให้ผู้สาวว่ากินจักบาทวะ
สวยปลาสมุดแดงโอ้เข้าใจกันแสบ
บ่ คันก้อยน่ะกินอยู่คันก้อยกินอยู่
เนี่ยบ่รับมุกอีกแล้วบ่รับมุกอีกแล้วเพราะว่าซื้อตอนนั้นซื้อให้ผู้สาวบ่ได้กินบ่เขาว่า
แต่จุ่ม บ่ได้อันนั้นน่ะซุปได้เสือผู้สาวตอนนั้นน่ะ
มันล่ามใส่ข่อยเฮ็ดหยังอีกบ่
เอาพี่เจ้านี่จะตัวไปกินกันอยู่ภูมูลกับผู้สาวน้อยมื้อนั้นบ่แม่นบ่
อืมต้องพูดอย่างนี้สิ
มารอบก่อนน่ะ อะ
มันเมียนเต้พี่น้อง
แปลว่าอะไร
ดำกำลังเดือดนะ
ตอนนั้นไอ้ตามมาไปกินน้ำมันนะผู้สาวสักลายเนาะ
อื
โอ้มาด้วยกัน
ม
เออ
แต่ยากอีกแล้ว
คือเห็นคือเห็นในคลิปน้อยๆส่งหาว่าเห็นกอดคอเต้นนำกันอยู่เฮ็ดจังได
เดี๋ยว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 แต่ได้ยินแต่ว่าอันไปนอนแล้วมีคนนอนสุกผีตะแหละ
เอาแล้ว
ไอ้ซุกไอ้ซุกไอ้ซุกมันนอนของพี่ตามอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
ว่าตื่น
บาโตอยู่นะ
ตื่นขึ้นมายังไปนอนอยู่หมุนหมุนท้องที่ตาจะได้บ่แม่นมอนมึงเนี่ย
จักเป็นมาตอนไหนสองคนมันเนี่ย
นักอยู่สัน
ที่แรกกันนอนรอพี่ตามมาอาบน้ำแล้วสิเขาไปแปรงฟัน
เอาพี่ไปอาบน้ำอยู่บ่พี่อาบน้ำอยู่บ่
ตื่นเช้ามาเอ้า คือนอน แมนพี่ไปอาบน้ำครับ
บ่
ผมโหแต่ว่า
โอ้จูจือ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาบน้ำอยู่
โอ้
บอพี่ตามพี่ตามบอกว่าอาบน้ำก่อนจังสินอน
หนัก
ผมก็
อืม
จับแปรงสีฟันรอนอนถ่า
เราบ่ได้อาบแม่นบ่
นะตื่นเช้ามากก็นอนอยู่ท้องพี่เห็นไหมครับ ว่ามันมอน
บ่
เอาของมาอีกที่ไหน
แต่ละคน
อันน่ะอันน่ะเห็นอันน้อยๆถ่ายคลิปอันน่ะเห็นพี่ตามกอดแอวไปทีแล้วเอาเมื่อช่องไอ้ายแน่ว่าซั่นอีหล่าว่าซั่นนะ
กับกับสาวผมสั่นหันมันบ่
แล้วผมทันผมทองผมชื่อทองทองอันไหน
อย่าเด้อสามสาวได้มื้อนี้สามสาว
อะ
มาเป็นเปเล็กเสิร์ฟก็จนเวิร์ดเพิ่นสองคน
เออ
เอ้ยอย่ามา
ว้าตายแล้วมันนี่
บ่แม่นครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายว่าสิได้มาแล้วเนี่ย
มีให้ติ๊บให้ยังอีกเป็นบ่
เราซุกเรา
โอ้ย
พี่กิ๊กอันนั้น
ตัวข่อยป้าคนกินซ้ำเจ้าว่าสิให้
พี่กึก
น้องๆเพิ่นเราเรียนซื่อๆดอกพี่น้อง
พี่กิ๊กคิดยากเลยพี่น้องเอ้ย
หัวเซี่ยว
น้องก็เลยหัว เบาเล่นนะพี่น้องเด้อเบาเล่นนะเบาเล่น
เหมือนหน้าตาจริงจังมากนะ
อ้าวเบาเล่นอีนี้
หยอกหยอกพี่ตามพี่น้องเอ้ยเนาะ
หยอกพี่ตามพี่
หยอกเพื่อ
บาง
น้อง
เพื่อ
เรื่องอาจจะเป็นโอ้บ่แม่น
เราก็ไม่ได้หัววะแต่ละคน
คือจะได้มาเธอเธอสุดท้ายตามมึงนี่พี่ตาม
ผมก็ว่าอยู่
บ่ต้องไปคบไปเด้อเขาคนลาวนี่นะบ่ได้ละ ไปแล้วพาไปลุยบ่ได้นะ
อะแล้วพี่น้อง
พอพอเซี่ยวพอได้หัว
ม่วนม่วนๆพี่น้องเอ้ยเบ้ายองอายเพิ่น
ก็บอกว่าคนเล่าวคนจริงใจ
หน้าแดงเบิดแล้วนี่
ถือทีมย่ำไหนกับถือทีมย่ำ
อ
เขินืเขิน
ม
บ่ยอมเป็นหน้าแดง
เดี๋ยวจะเอาคลิปอันนั้นตัวพี่ตามนอนแล้วก็ไอ้ซุกซุกขี้แห่ให้เบิ่ง
ตอนนั้นกับผู้สาวบ่
นะ
บ่แม่นบ่แม่น
พอแล้ว
โอ้หยอกง่ายกันพี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์มาทำไป
เอาละพี่น้อง เดี๋ยวบางนั้นก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ ไปเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะประมาณนี้ก็ไก่สิเลิกแล้วพี่น้อง
เด็กแล้วเนาะครับ
แม่น
ไม่เฮ็ดจุ
จะได้ลงคลิปแล้วครับสิเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจ
น้อย เฮ็ดสูตรอันนั้นหั่นใส่ผักเทียมเอออันนั้นซอยผักเทียม
ให้บ่าวน้อยในเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า
แล้วก็ผักหอมหอมปนเด้อเออผักหอมอันนั้นสิ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง
แต่เฮาเฮ็ดมื้อน่ะฮะ
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ยเจอ
ผักหอมแปร
บ๊ายบาย
กันคลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ผักหอมเป